สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ เราพา เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกประสานงานนะครับเข้ามาทำการตรวจ สถานที่นะครับแล้วก็ตรวจเครื่องมือว่าเป็นไปตามระเบียบของขนส่งหรือเปล่าและหลังจากนั้นก็จะ นำ ทำเอกสารนะครับยื่น ให้กับกรมขนส่งอีกทีหนึ่งเพื่อจะอนุมัติใน ให้สามารถเปิดดำเนินการได้ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดนะที่จะเปิดดำเนินการ ตรอก็ดีหรือว่าจะทำอะไรก็ดีเริ่มต้นไม่ถูกไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ ติดต่อมาทางเราได้นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องมืออาคารสถานที่การก่อสร้างนะครับเราเริ่มทำให้หมดเลยตั้งแต่เริ่มเป็นดินเปล่าๆนะฮะ ก่อสร้างเสร็จติดตั้งเครื่องมือเสร็จพาเจ้าหน้าที่มาตรวจว่าเป็นไปตามระเบียบของขนส่งหรือไม่นะครับตรวจเครื่องมือเสร็จแล้วก็ ดำเนินเรื่องนะครับเข้าไปยังกรมอีกทีเพื่อขอใบอนุญาต ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียวนะฮะ นี่ก็คือมี ที่พักลูกค้านะครับตรวจนะนี่ฮะตอนนี้คณะเจ้าหน้าที่ขนส่งกำลังทำการตรวจเครื่องมือนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของเราที่จะ ดำเนินการแทนลูกค้า ทั้งหมดนะครับอันนี้ ด้านในนี้เป็นเรื่องของสำนักงานที่พักลูกค้านะครับรูปแบบการจัดตั้งนี้เราจะจัดเตรียมให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าประสานงานให้เป็นไปตาม ระเบียบของขนส่งแล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ถูกใจกับลูกค้าผู้ประกอบการด้วยนะครับ นะฮะนี่กำลังทำการตรวจสอบเครื่องมือนะครับอุปกรณ์ต่างๆเป็นไปตามระเบียบไหมนะครับโอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรความคืบหน้าต่างๆหรือว่าผู้ประกอบการท่านใด สงสัยเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ อันนี้เป็นสวัสดีครับเป็นเจ้าของ <laughs> ครับนี่เจ้าหน้าที่ โอเคครับ